โอ้ ข้างหลัง อันนี้คือขึ้นใหม่ไหมคะ เราจะไปจบกันครับ <laughs> ด้วย เรื่องหมดตัว อันนี้ขึ้นใหม่ไหม อ่ะ ขึ้นสองอันเลย มา พี่ลิซ่ามันเชื่อคนยากกว่าพี่ ลิซ่าช่วงนี้ช่วงเชื่อคนยาก อะไร เชื่อยากกว่าพี่ แม่งกะหรี่แม่งทำไมชอบไปอยู่มาเลเซียวะ อีมุนมุนก็มาอยู่มาเลเซียพี่ อีดักลิงอยู่มาเลเซีย อีเหี้ย อีสโลแวกก็บอกว่าอยู่มาเลเซีย ไอ้ส้นตีน กะหรี่ว้าแดง มันไม่ได้แล้วพี่ <laughs> พี่ติ๊ก พี่อยากหลังบ้านกับลิซ่าปะ เดี๋ยวพี่คุยไหนวะ เฮ้ย รัก หมดตัว ตอนนี้มาแล้วมึง ตายแน่ไอสัตว์ มาเลย หมดแล้วทูนหัว มาละ <laughs> พี่มาก่อนเลย พี่ติ๊กไม่ได้สั่งมาเชียวพี่ อีมุนมุนมันอยู่มาเลย อีดักลิงอยู่มาเลย ใช่ปะ อีเหี้ยนั่นน่ะ อีลิซ่าไม่เชื่อ เพราะว่าไออยู่กับพวกส้นตีน พี่ไปรู้จักพวกมันเมื่อไหร่วะ พี่ติ๊ก พี่ไปรู้จักพวกมันได้ยังไงวะ พี่รู้จักพวกอีมุนมุนได้ยังไง ถามหน่อย พี่พิมพ์ไว้ก่อน พิมพ์ยาวๆ พี่รู้จักอีพวกอีมุนมุนได้ยังไง บอกลิซ่าเดี๋ยว ลิซ่าแม่งโพสต์ บอกให้พี่แอด พี่อยากแอดไลน์หาลิซ่าหรือไม่ ไออยากได้หลังบ้านเกี่ยวกับอีมุนมุนอะ เพราะไอเคยอยู่ข้างหลังกับพวกอีปาหน่วยเดชาอะไรมา อะไรอยากรู้อะไรสักอย่าง พี่อยากแอดไลน์กับลิซ่าปะ ได้อยู่นะพี่นะ แป๊บหนึ่งอะ คุยกับคนสำคัญแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ก็ไม่รู้เขาอะไรของเขา Honey, where are you? คนนี้ปฏิเสธด้วย <laughs> แล้วแต่ ปฏิเสธไม่รับโทรศัพท์ด้วย Still working แล้วแต่อยู่ นี่ <laughs> อันนี้คือทำงานด้วยแล้วดูไอด้วยเหรอ หมอให้ยามากิน แต่ว่ายาที่ดีที่สุดก็เบี้ยนี่แหละ เพราะอะไรบ้าอะไร 3 วัน มีเวลากินอยู่ 3 วันนั่น 4 เดือน 4 เดือนไม่กิน 5 ปีในคดีนี้หรอกพี่ ลิซ่าอยากรู้ความลับวะ พี่พร้อมจะ add ไลน์กับลิซ่าหรือยัง พี่พร้อมจะ add ไลน์กับลิซ่าหรือยัง พี่ลิซ่าอยากรู้อีกอะไรยังพี่ห้ามโกหกลิซ่าเลย เพราะลิซ่าเป็นน้องของพี่ พี่ห้ามโกหกลิซ่าโอเคปะเอาไว้ใจพี่ ไออยากรู้อะไรพี่ต้องให้ลิซ่าแต่ห้ามพี่โกหกลิซ่า เข้าปะ ไออยากได้อะไร ข้อมูลอะไรสักอย่าง พี่ให้ลิซ่าตอบได้เท่าที่พี่จะตอบได้ แต่เราจะไม่คุยกันตรงนี้ แต่อะไรไออยากได้ข้อมูลบางอย่าง เกี่ยวไอ้พวกเหี้ยเนี่ย ใช่หรือว่าได้ ใช่อยู่นั่นแหละ <laughs> ไอถามว่าได้ปะ เดี๋ยวไอจะไปแมนห้าง บอกเบอร์โทรมา พี่ add ไลน์มาหาลิซ่ากับเบอร์นี้ แล้วไออยากได้ข้อมูลบางอย่าง แต่พี่ห้ามโกหกลิซ่า เพราะว่าข้อมูลพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ไอตามมายาวนาน ที่ต้องให้ลิซ่าเป็นเรื่องจริง วันนี้มันสำคัญมาก ไม่ใช่สำคัญแก่ลิซ่าคนเดียว แต่สำคัญกับผู้คน เมื่อไอได้คำตอบพวกนั้นแล้ว พี่จะบล็อกลิซ่าก็แล้วแต่พี่เลย แต่พี่ลิซ่าอยากได้อะไรที่มันเป็นความจริง ความจริงไอว่าพี่รู้อะ ห้ามมาย้อมแมว ห้ามโกหก แอดไม่เป็นด้วยพี่กูเหี้ยแล้ว <laughs> แค่พิมพ์ชื่อ พิมพ์ชื่อเดี๋ยวมา เดี๋ยวไอส่งนี่ไปให้ เดี๋ยวไอส่งลิงก์ไปให้พี่ แล้วพี่ add มา โอเคปะอย่าดูไฮโซ ส่งลิงก์ด้วยลิซ่า ลิงก์แม่งวางยังไงไว้สตีน <laughs> สตีนยายกูยังทำไม่เป็นเลย กูจะส่งลิงก์ด้วย <laughs> สัตว์เลยพี่ ไอคิดว่าพี่เป็นคนที่ <laughs> ไอเชื่อใจได้สัตว์เด้อพี่กูเชื่อใจได้วะวะ ไม่รู้ใครจะเล่นใครสัตว์เนี่ย เอานะอย่างน้อยลิสาเชื่อใจพี่มันถือว่า โอเคมันบอก 2 hour โอเค 2 hour I พอดีเลย I said จาก YouTube พอดี 2 hour I คุยกับ you 2 hour after 2 hour โอเค อันนี้คือภาษาไทยภาษาไทยมาพูดภาษาอังกฤษกับคนข้างบน เขาบอกเขาอะ I will work about 2 hour. I tell to say you is I can't wait you about 2 hours when I finish beer is we <laughs> เขาบอกว่า you have medicine หรือไม่ด็อกเตอร์บอกกูอยู่ว่าไงกูมียาเต็มเลยที่สัตว์เอ้ยเขาให้ยามาเต็มเลย แต่ไม่กินยาเลย อยากจะเป็นเด็กดื้อ <laughs> About 2 hours we call you or we call you back. Tell me when you finish working. I will call you back later. ดูภาษาอังกฤษแม่นมากเป๊ะอีสัตว์เป๊ะเป๊ะ สำเนียงภาษาอังกฤษเป๊ะว่าเป๊ะว่า ได้ไม่กี่คำเรื่องของเรื่อง อย่ามีเลยพี่พี่กลัวพี่กลัวมีปัญหา <laughs> พี่กลัวมีปัญหากับพี่หมูน้อยเหรอพี่พี่เป็นคนไทยเฮีย พี่ต้องรักชาติ ติดพี่วะ พี่เป็นคนไทยวะเนี่ยเชื้อชายสายขอมไม่ขอมมันลิสาวะอาณาจักรของเรายิ่งกว้างใหญ่ มีการสวามิภักดิ์ต่อ กรุงศรีพี่เราเนี่ยถึงจะเป็นขอม เราก็ไม่เป็นขอมกบฏนะพี่ <laughs> เราจะเป็นขอมที่สวามิภักดิ์ต่อ กรุงศรีอยุธยาอย่างเงี้ย <laughs> เหี้ยไม่กลัว พี่ยังไม่กลัวอีเรากบฏนี่ <laughs> พี่กูกลัวอีเรากบฏเลยอย่ามีเลยพี่กลัวมีปัญหาด้วยนะ พี่อย่าบอกว่าลิซ่ากลัวลิซ่ายืมตังค์เงี้ยไม่ยืมพี่ <laughs> ไม่ยืมเลยเอามีพี่ของไอ้ก็ไม่ยืม หัวใจยังไม่ปานี ด้วยรัก เนื้อหมดตัว แล้วทุก เหลือเพียงรอยช้ำ พี่อยากร้องเพลงยังไม่ฟังเพลงพี่เนี่ยเยี่ยมพี่กูอยากฟังเพลงอลิสมันอะ ช่วงนี้เมาอะ ช่วงนี้แม่ง ไม่มีแฟน แต่มีคนดูใจ <laughs> ช่วงนี้ห่วงว่ะ รู้สึกคนมีเสน่ห์ว่ะ ช่วงนี้เสน่ห์มีเสน่ห์จัดอิสระเลย <laughs> ด้วยรัก หมดเนื้อหมดตัว หมดแล้วทนหัว เหลือเพียงรอยช้ำอันนี้คือเพลงเบิร์ดเหรอ
อยากขอบใจสักครั้ง
เหี้ยอันนี้ เปิดผิด <laughs> ขอโทษ FC สันติ มาจากไหน อะไรของมึงเนี่ยอยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง
อยากขอบใจสักครั้ง
ถึงคนที่เคยซึ้งใจ สุดท้ายก็จากกันไป เหลือทิ้งไว้ ทรงจำ อยากขอบใจ
ที่สอนให้
ฝันและไปจนสิ้นทาง และสอนให้เจ็บให้ช้ำ ให้จำมันเลียนที่แพงเหลือหลาย
ถ้าหากครั้งนี้
ฉันมีเธอลวงโลกไว้ ส่วนฉัน
คงงมงายเห็นรักดีเกินไป
ไม่มีวันจะรู้ ฉันเจ็บครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดังคู่ สอนฉันให้เข้าใจ รักเราเป็นเช่นไรเข้าใจจริงๆ ดองพี่เมา ถ้าหากครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดัง ลองผิด สอนฉันต้อง ไม่มีวันจะรู้ ฉันเจ็บครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดังครู สอนฉันให้เข้าใจ
รักเราเป็นเช่นไร
ขอบใจจริงๆ
ฉันแพ้จนเข้าใจ
รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจจริงๆ เพลงต่อไปพอ ห้ามบอกว่าคนเมาเป็นคนแรด แรดมันอยู่ในสายเลือดของผู้หญิงทุกคน แรดเรียกพี่ อย่างเงี้ย
โทรศัพท์ของคุณจะไม่มีพื้นที่เก็บข้อมูล
โฆษณา โฆษณาด้วยทุกคน
ทำความสะอาดตอนนี้
นะอย่าไปแบบ
ที่เก็บข้อมูลเต็ม
ดูห้ามไปเผลอทำความสะอาดเพราะมันจะมีไวรัส
อยากกินน้ำที่จะบ่นเพ้อ
ตัว <laughs> ที่จะ
อยากบอกเธอ
ลองไม่ได้
จากใจ ไกลสุดไกลที่แห่งใดไร้ค่า เปรียวเหงา
ลองได้ไหมไม่ได้
ใจ ไม่มีเธอ เอ่ยคำลาว่าจะกลับมาเร็ววัน
ลองไป
เพื่อพบกัน ใจมันสัญญา
ได้ ความจริงใจที่มีดังนาทีเป็นเพียงแสงจันทร์ มีเพียงแสงตะวันมันขอบฟ้า
มอบร่างกาย
จิตใจเป็นพยานเป็นประกัน
ด้วยชีวันของฉันเพื่อเธอ
ตัว
สุดท้า
อ๋อไม่ใช่ตัวอักษรเหรอ
ย เราได้พบ ไม่เคยลบ
ตัวอักษร
หรือเลือนจากลา
อันนี้คือใครร้อง
ตาสบตาบอกความหมายล้นค่า ทั้งน้ำตา ของเธอที่หลั่งริน
ตัวอักษรมาหรือยัง
ตัวอักษร
ตัวอักษร จำได้เสมอ
ขอบใจเธอ ที่ยังห่วงใย
ห่วงใย
คำว่ารัก
เพลงหน้าเพลงโปรดเลยสา
อักษรา ค่ายิ่งใหญ่ โปรดแน่ใจ ฉันเช่นกัน เอ่ยคำลา ว่าจะกลับมาเร็ววัน
มาแล้ว วัน
เพื่อพบกัน
และ
ใจมั่นสัญญา
สัญ ญา ความจริงใจที่มี ดังลาตรีเป็นเพียงแสงสั้นโอ้โหสัตว์ ไม่ได้ <laughs> มีเพียงแสงตะวันมัน